Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม ชุดแต่งรอบคัน แต่งจัดหนักเต็มคาราเบลอีกแล้ว เป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปชมเจ้าคันนี้เลยนะจ๊ะอ่ะแต่ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยที่มิตซูรถสวยกับน้องลูกตาลแซ่บเวอร์เออวันนี้ก็แซ่บอยู่เด้อมาดึกอีกแล้วนะจ๊ะบอกเลยหืมพอดึกปุ๊บนะ ตาสว่างเริ่มมีพลังมากขึ้น อยากทำงานขึ้นมา เลยพาลูกค้านะทุกท่านมาชมกับ รถสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เรากำลังจะส่งมอบกันในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าคันนี้มันแต่งรถขนาดไหน ใครที่กำลังสนใจนะคะ แล้วก็มองหา Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม อยู่ ขอให้คันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อให้ท่านไปชมกันเลยค่ะ นี่สำหรับเจ้า Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะคะ เสนอราคาค่าตัวของน้องเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะคันนี้นะอ่ามาดูกันเลยค่ะว่าเราแต่งอะไรบ้างนะคะ ส่วนแรกเลยนะคะนั่นก็คือ signature ของเรานั่นก็คือตัวหนังสือหรือว่าโลโก้ตรงนี้นั่นเองนะคะ เป็น Xpander Cross นะคะ ตัวนี้นะคะก็มีกระจังหน้านะคะ เป็นตัวกระจังหน้าที่มาจากโรงงานแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้มีการตกแต่งกระจังหน้าแต่อย่างใดนะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อระบายความร้อนของตัวรถได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นกระจังหน้าที่เรียกว่า Cross Design นั่นเองจ้าอ่าขออนุญาตพามาดูในส่วนของตัวต่อไปกันบ้างนะคะ นั่นก็คือชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งของเรามาจากสำนักไรเดอร์นะคะ นั่นคือ Sport Rider M นั่นเองนะคะ มีคลิปสีแดงแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟ Daylight แบบนี้เลยอ่าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือเจ้านี่เลย อืมกรอบป้ายในตำนานนะจ๊ะนั่นคือกรอบป้าย Ralliart นั่นเองนะคะ ที่เราก็ใส่ให้ด้วยสำหรับเจ้าคันนี้อ่าขออนุญาตพามาดูข้างๆกันบ้างนะจ๊ะ อ่ะ ลืมพูดเรื่องไฟเลยนะคะ ตัวไฟของ Xpander Cross นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime นะคะ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกนะคะ ของเขามาเป็นแบบ แอล อี ดี กันทั้งหมดแล้วนั่นเองนะจ๊ะอ่าตัวต่อมานะคะนั่นก็คือตัวล้อแม็กนะจ๊ะล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นลายแบบนี้เขาเรียกว่าลายอะไรดีอะ ใครอยากเรียกลายไหนคอมเมนต์เข้ามาบอกหนูหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าลายอะไรอ่ะเป็นสี โครเมียมแล้วกันนะอ่ะตัดกับสีเทาแบบนี้นะคะอ่ะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ เป็นลายใหม่แล้วนะจ๊ะอ่ะมาพร้อมกับตัวนี้เลยก็คือซุ้มล้อ ซุ้มล้อตัวนี้คือแบบมันเพิ่มความแบบเท่ให้ตัวรถมากขึ้นเลยอ่ะเออตัวรถคอร์สมันบึกบึกถึกบึกบึนมากๆเลยอ่ะ <laughs> อ่ะสำหรับอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่อยากจะพามาดูนะคะสำหรับเจ้า Xpander Cross นะคะนั่นคือตัวราวหลังคานั่นเองจ้า ลูกค้าจ๋าราวหลังคานะคะ มาจากโรงงานนะคะ เป็นสีดำเลยนะคะของ Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม คิ้วกันสาดแถมให้ ตัวฟิล์มแถมให้เป็นฟิล์มเซรามิกบอกเลยว่าดีเลิศมากๆนะคะ เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยอ่ะเบ้ามือจับนะคะ ลูกค้าเขาก็เลือกมาเป็นแบบนี้นะ เป็นสีดำอ่า ตัวต่อไปนะคะนั่นคือตัวกาบข้างนะคะ Xpander Cross ดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเขาเรียกว่ากันชนข้างหรือกาบประตูด้านข้างนั่นเองอ่ะคันนี้นะคะ ลูกค้าเขาเลือกชุดแต่งแบบสี่ สี่ชิ้นเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้แต่งบันไดข้างเพิ่มนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะใส่บันไดข้างเพิ่มนะคะ ตัวสเกิร์ตเขาจะใส่ได้แต่ด้านหน้ากับด้านหลังนั่นเองนะคะ เพราะว่าด้านข้างเราจะต้องใส่บันไดกันนั่นเองอ่าใครสนใจบันไดนะคะ หรือว่า rack หลังคาก็ติดต่อน้องลูกตาลได้นะคะ บอกเลยว่าราคานี้ถูกใจสบายเป๋ามากๆเลย <laughs> อ่ะขออนุญาตพามาดูด้านหลังกันบ้าง ทางด้านหลังนะคะ ก็นี่เลยเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ มาในท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้นะคะ เป็นสำนัก Rider M นั่นเอง เซ็นเซอร์ สี่ จุดยังคงแถมให้เหมือนเดิมนะคะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดดียังไงนะคะ เวลาที่คุณลูกค้าถอยรถนะคะ เราก็จะมีเสียงเตือนแบบตึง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 ประมาณนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการที่คุณลูกค้าถอยจอดนั่นเองค่ะอ่า
Wow.
เหมือนเดิมตัวไฟนะคะ ไฟท้ายเนี่ยคือเป็นไฟแบบ T-shape นั่นเองอ่าขออนุญาตพาไปดูด้านในกันบ้างว่าเจ้าครอสคันนี้สวยงามแบบไหน เชิญชมด้านในได้เลยค่ะแผ่นกระแดน เปิดมานะคะ เห็นชัดเจนเลยตรงนี้นะคะนั่นคือตัว scuff plate ที่เราก็แถมให้คุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะบอกเลยว่ามาในพรมแผ่นกล้องไปที่พรมนะคะ คุณลูกค้าจ๋าพรมนี้นะคะ เป็นพรม เจ็ดดี กันเลยลูกค้าทำไมถึงบอกว่า เจ็ดดี นะคะ หกดี ก็คือพรมที่ปูให้เต็มคันอยู่แล้ว เพิ่มมาอีก หนึ่งดี นะคะ นั่นก็คือตัวที่ดักฝุ่นนั่นเองอ่าเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของเจ้าตัวเอ่อพรมด้วยอ่ามีการดักฝุ่นนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นเนี่ยมันฟุ้งข้างในรถเราอ่าดีตอบโจทย์การใช้งานของชีวิตครอบครัวมากๆเลยเออเลิศตัวนี้นะคะเราก็มีจอหน้า Android นะคะ ตัวจอ Android สิบ นิ้วให้ แล้วก็จอเพดาน สิบสี่ นิ้วอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้คือเรา standard ให้เลยทุกคันนะคะ แต่ยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากอัปเกรดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มเติม อยากจะเพิ่มจุดไหนนะคะ ก็ติดต่อน้องลูกตาลแซ่บเวอร์ได้นะจ๊ะอ่ะไม่ค่อยขายของเลย <laughs> แต่ก็ขายแหละอ่ะเพราะว่าการออกรถของลูกค้าแต่ละครั้งนะคะ ก็หนูก็อยากจะให้ออกไปแบบดีที่สุดออกไปจากหนูเลยเอออะไรแบบนี้ อยากได้แบบไหน อยากจัดหนักจัดเต็มยังไงก็บอกน้องลูกตาลได้นะคะ เรามาช่วยกัน manage รถท่านนะคะ ในการออกรถใหม่ในครั้งนี้ให้มันเลิศไปเลยอ่า อี พี หน้านะคะ น้องลูกตาลจะพามาดูรถคันไหนที่สวยๆแต่งงามๆแบบนี้อีกนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูกันสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เพราะว่าเออมันเริ่มได้แล้วเวลาเริ่มได้แล้วขออนุญาตลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย